กะเพรารั่วกระทะอะไรดี
กระทะ ห้าง
ไม่ได้ก็ใช้ไปแล้วกระทะ
เชฟกระทะฮอด
อะไรกระทะห้างมีดำ
เรียกกระทะทอด เดี๋ยวน้ำมั่ง น้องเดินทางต้องเถิง
เชฟ บ้านๆ รสชาติภัตตาคารบ้านทุ่ง
เตรียมให้ทุกอย่างแล้วนะ โอ้ยืนตรงนี้เดี๋ยวแม่จะเอาเครื่องปรุงด้วยนะจ๊ะ นี่ใส่หมูก่อน ใส่มะกรูดเอาไว้ไหน นี่นะ โอ้ยต้มปลาฉัน
เอาให้สุกนะ
ใส่น้ำไปเลย ว้าวเอาอะไร
ไม่ต้องเค็มมาก
หอย มีคลิปเลย ที่เขาต้องใส่
ใส่
เขียว
อ้าว อ้า
รสดีใส่ไหมคะ
ใช่
ผงชูรสค่ะ ผงนัวค่ะ ตลบอบ พ่อไม่นี่เหรอ พ่อไม่สมัครเหรอ น้ำตาลครับ โว้ว
ไม่นัวให้มันรู้ไป มัวชอบกินหวาน โอ้ อะไร
ชิมก่อนก็ใส่น้ำปลานะจ๊ะ
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำด้วยเหรอ
ให้มันดำเหรอ
เพิ่มสีสัน
อ๋อ
ต้องใส่น้ำนิดหน่อย น้ำขลุกขลิกเอาน้ำผัดทำอะไรน้ำขลุกขลิก
โอ้โหเยอะมาก
ใส่น้ำนิดหน่อย <coughs> ใส่เอาคนค่ะไม่ต้องใส่เอาหม้อมากค่ะเอาคนนะ
มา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 แม่อย่าลืมทอดไข่ดาวด้วยนะ
สตอ ถั่ว แล้วก็อะไร ใบมะกรูด
มะกรูด เย่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เย่เสร็จแล้ว
หัวยังไม่สุกเลย
ต่อแล้วแล้วรอสุกก็กินได้แล้ว
โอเค
ผัดสตอ กุ้งสด